ได้สัมผัสตัวเกมในเวอร์ชันที่ยาวขึ้น แล้วก็ดูเป็นเกมเต็มมากขึ้นแล้วนะครับสำหรับ Undying นะฮะเกมที่เราจะได้รับบทเป็นคุณแม่นะครับที่ถูกซอมบี้กัด แล้วก็อาจจะค่อยๆเสียสติสัมปชัญญะไป แต่ต้องคอยดูแลสอนลูกชายให้เติบโตและมีความรู้ต่อไปนะแต่ตัวเกมที่วางจำหน่ายมานี้ก็ยังไม่ใช่เกมเต็มนะครับยังคงเป็น
It's been 4 months since the outbreak first hit.
Early Access อยู่ ก็คือเกมจะมีการอัปเดตและพัฒนาต่อไป เรื่อยๆจนกว่าจะกลายเป็นเกมเต็ม
But it's felt like a lifetime.
1.0 แต่ผมได้ซื้อมาลองเล่นก่อนแล้ว
In order to keep as many people safe as possible,
ตัวเกมในเวอร์ชัน Early Access นี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้มารับชมกันได้ในวิดีโอรีวิว Undying จากช่องของผม
the military have turned subway stations into refugee camps.
Rejoice Official ครับผม อย่างแรกนะที่ผมต้องบอกก่อนเลยคือใครที่ยังไม่รู้ว่าเกม
Where are we going?
นี้เป็นแนวอะไรนะครับก็สามารถย้อนไปดูที่
Somewhere safe, Cody.
วิดีโอตัวเก่าที่ผมทำเอาไว้ได้นะครับ
Will Dad be there?
เดี๋ยววิดีโอตัวนี้เนี่ยผมจะเจาะลึกในส่วนของ gameplay การเล่นเลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
I hope so.
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะอย่างแรกที่เปลี่ยนไปในช่วงเริ่มต้นเกมเลยก็คือฉาก cutscene นะครับแม้ว่าจะยังขึ้นข้อความกำกับอยู่ว่านะยังคงอยู่ในระหว่างการพัฒนา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉาก cutscene ก็มีการใส่เสียงพากย์เข้าไปแล้วนะในส่วนตัวของตัวละครหลักอย่างโคดี้กับแอนลิงนะฮะก็ทำให้เราอินกับเกมได้มากขึ้นนิดนึงนะแต่ก็หน่อยเดียวนะเพราะว่าฉากการสนทนาระหว่าง2แม่ลูกในเกมเต็มเนี่ยก็ยังเป็นการอ่านล้วนๆเลยนะเหมือนเดิมมีเสียงพากย์แซมเข้ามานิดหน่อยนะแต่ว่าไม่ได้ใส่เข้ามาเต็มๆนะครับแล้วก็พวกฉาก cutscene สำคัญๆเนี่ยจะมีเสียงพากย์แต่ว่าการสนทนาทั่วไปในเกมจะเป็นการอ่านล้วนๆครับแต่ว่าคำศัพท์ในเกมนี้ไม่ได้ยากนะครับใครที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะครับหรือว่ารู้เรื่องในระดับหนึ่งนะก็น่าจะเข้าใจเนื้อเรื่องของเกมนี้ได้ไม่ยากเลย ต่อมานะครับขอเข้าในส่วนของ gameplay กันเลยก็จะเหมือนกับตอน demo ที่เราได้เล่นกันไปนะบ้านของเราเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางในการทำทุกอย่างเลยนะมีทั้งโต๊ะสร้างอุปกรณ์นะฮะเช่นไม้เบสบอลเอาไว้ตีซอมบี้ชแลงเอาไว้งัดหาของหรือว่าโต๊ะทำอาหารห้องน้ำแล้วก็อื่นๆซึ่งตอนเข้ามาครั้งแรกของแต่ละอย่างก็จะพังอยู่เราต้องไปหาอุปกรณ์มาซ่อมแซมซะก่อนถึงจะใช้ได้นะและการหาของนั้นเนี่ยจะต้องออกไปนอกบ้านที่เสี่ยงจะเจอเหล่าซอมบี้ด้วยนะครับผมดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องมีเลยคืออุปกรณ์ป้องกันตัวนะนั่นทำให้โต๊ะ craft อุปกรณ์จำเป็นที่สุดในตอนแรกเพราะอาหารกับน้ำเนี่ยเรายังพอหาได้จากการวิ่งฟาร์มในสถานที่รอบๆรอบๆบ้านของเราในช่วงแรกนั่นเอง ต่อมาที่บ้านชั้น2นะครับก็จะเป็นที่สำหรับพักผ่อนหรือก็คือการนอนหลับข้ามคืนนั่นเอง ตัวละครแอนลิงนะครับหรือว่าคนที่เป็นแม่ที่โดนซอมบี้กัดเนี่ยจะต้องการการพักผ่อนหากเลยช่วงเวลาประมาณ เที่ยงคืนในเกมนะครับแล้วยังฝืนเล่นต่อเนี่ยตัวละครจะเกิดอาการผิดปกตินะซึ่งผมคาดว่ามันอาจจะส่งผลกับการกลายร่างเป็นซอมบี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็รอเล่นดูกันไปก่อนนะดังนั้นเราต้องรีบกลับมานอนนะถ้าเกิดถึงเวลาแล้วนะการเข้านอนเนี่ยจะทำให้ค่าความเหนื่อยล้าฟื้นขึ้นมานะครับแต่ว่าความหิวน้ำนะครับแล้วก็ค่าอาหารเนี่ยจะลดลงและเกมนี้ก็อย่าลืมว่าเรามีลูกชายที่ต้องดูแลนะครับเราก็ต้องบริหารให้ดีว่าใครต้องการมากกว่ากันแน่นอนว่าช่วงแรกเนี่ยก่อนจะให้ลูกเราก็ต้องกินให้อิ่มดื่มให้พอก่อนนะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยโคดี้ลูกชายของเราจะยังทำอะไรได้ไม่เป็นสักอย่างเลยนะเราต้องทำเองแทบทั้งหมดเลยนะเราจึงควรกินก่อนนะแล้วค่อยให้ลูกชายนะครับหรือว่า <laughs> ก็คือเรากินเหลือแล้วค่อยเอาให้แหละนะเพราะว่าแต่ผมบอกก่อนว่าตัวละครโคดี้เนี่ยมันค่าความหิวกับความกระหายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลดช้ากว่าคนเป็นแม่นะ แล้วก็จะมีชั้น2เนี่ยจะมีแท่นบูชานะครับข้างบนเนี่ยจะเอาไว้ save เกมนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยจะทำหน้าที่ ในส่วนของการเล่าเรื่องราวในเกมเพิ่มในบางจังหวะด้วยนะ แน่นอนนะครับว่านี่คือเกมเอาตัวรอดนะถ้าจะเอาแต่อุดอู้อยู่ในบ้านก็คงจะไม่ได้นะครับเมื่อเราสำรวจฉากแรกของเกมครบแล้วเนี่ยภารกิจเนื้อเรื่องจะให้เราไปต่อยังส่วนของตัวเมืองซึ่งอันนี้ก็ต้องระวังกันส่วนหนึ่งละเพราะว่าซอมบี้จะมีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็จะมีทรัพยากรต่างๆที่เรามีโอกาสเจอก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกซากร้านค้าหรือว่าตามถังขยะตาม กล่องอะไรสักอย่างพวกนี้จะมีให้ไปสำรวจนะรวมไปถึงบางฉากที่ต้องออกไปไกลขึ้นกว่านี้นะครับก็จะเดินทางไปไม่ได้แล้วเราต้องทำเนื้อเรื่องก่อนนะครับก็จะปลดล็อกรถมาให้เราได้ขับกันนะเราต้องซ่อมรถให้เสร็จก่อนถึงจะออกไปได้แต่ว่ามันไม่ใช่การขับรถแบบ ขับจริงๆนะเพราะว่า มันจะเป็นการแบบเหมือนเกมมือถือครับพอเราออกจากฉากปุ๊บไม่ใช่เราเลือกว่าเราจะไปไหนแล้วมันก็จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณนั้นนะ โชคดีที่ว่าแม้เกมนี้มันจะดูหดหู่สักแค่ไหนนะครับแต่ว่าในระหว่างการเดินทางเพื่อออกหาทรัพยากรมาเอาตัวรอดนะเราก็อาจจะเจอผู้รอดชีวิตคนอื่นด้วยนะบางคนก็แค่ต้องช่วยออกมาจากที่ที่เขาอยู่นะครับหรือว่าบางคนก็แค่อาจจะต้องไปทำตามคำขอเขาซะหน่อยนะครับเมื่อได้ทรัพยากรกลับมาแล้วเนี่ยนะเราก็จะอยู่กันอยู่มาทั้งวันจนต้องกลับที่พักได้แล้วนะครับเราจึงจะกลับไปบ้านนะก็บริหารทรัพยากรทั้งหมดที่ได้มาในวันนั้นอีกทีหนึ่งนะครับปกติแล้วพวกผู้รอดชีวิตที่ผมไปเจอมาเขาจะเป็น quest ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีระบบ trade ก็คือสมมติว่า NPC ตัวนี้นะครับเขามีของสิ่งนี้อยู่เราอยากได้ไหมถ้าอยากได้ก็หาอะไรไปแลกถ้าเกิดเขามองว่าแลกแล้วมันแฟร์เขาจะให้เราแลกนะครับก็ดูเอาเองว่าระบบมันต้องการอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็อย่าลืมว่าหัวใจสำคัญนะครับคือการทำให้ลูกชายของเราเรียนรู้แล้วก็เติบโตขึ้นนะทุกการกระทำเราจะสามารถเรียกลูกชายให้มาดูเราได้ก็คือถ้าสั่งแล้วมันไม่ทำพยายามดูช่องข้อความทางซ้ายนะครับถ้ามันบอกว่ามันทำไม่เป็นหรือว่ายังทำไม่ได้นะฮะเราสามารถที่จะกด Space Bar นะเพื่อให้ลูกชายของเราเนี่ยมาดูกิจกรรมนั้นได้ด้วยตั้งแต่การสร้างของนะครับการผลิตอุปกรณ์การทำอาหารพยายามนะให้ลูกชายมาดูเราให้มากที่สุดนะครับจนกระทั่งลูกชายสามารถเริ่มทำเองได้นะครับลูกชายในเกมนี้เนี่ยโคดี้ของเรานะครับจะมีแท็บ skill ของเขาเองอยู่ซึ่งการจะปลดล็อก skill ต่างๆนะครับในช่วงแรกก็จะระบบเนี่ยจะมีเงื่อนไขกำหนดให้เช่นดูเราฆ่าซอมบี้กี่ตัวนะครับไปทำอาหารเองกี่ครั้งนะครับไป craft ของเองกี่ครั้งนะครับ พอทำครบทั้งหมดมันก็จะปลดล็อก skill ที่โคดี้สามารถเรียนรู้ได้ส่วนค่า EXP เนี่ยจะได้มาจากการที่ โคดี้เนี่ยเห็นเราทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฆ่าซอมบี้การสั่งให้เขาไปหาของหรือว่าการสำรวจต่างๆพวกนี้นะครับโคดี้จะได้ค่าประสบการณ์จากตรงนี้ทั้งหมดเลย ทีนี้นะครับเมื่อเล่น มาจนถึงช่วงวันที่ 4 แล้วเนี่ยผู้เป็นแม่นะครับหรือว่าแอลลิงของเราเนี่ยจะเริ่มเกิดอาการผิดปกตินะครับก็คือทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะเริ่มติด debuff นะที่เราเป็นผู้เลือกเอง 1 อย่างนะครับก็จะมีความเป็น roguelite นิดๆนะฮะเราต้องเลือกให้ดีว่าวันนั้นเนี่ยจะยอมติด debuff อะไรนะครับก็คือเราเลือกไม่ได้นะว่าจะไม่ยอมติดนะคือมันเป็นอาการที่เราต้องรับมือนะครับ debuff บางอย่างเนี่ยสามารถแก้ทางได้ด้วยความสามารถของลูกชายที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยยอมให้แม่ตัวละครแอลลิงเนี่ยต้องอาเจียนทุกครั้งเลยเวลารื้อของแต่อย่าลืมว่าเวลาที่เรารื้อหาของเนี่ยเราสั่งให้ลูกชายไปทำแทนได้นะครับดังนั้นวันนั้นก็เหมือนกับไม่มี debuff อะไรติดตัวเลยนะครับแค่อย่าเผลอไปกดรื้อของเองนะครับไม่งั้นจะอ้วกนั่นเองนะฮะ บาง debuff ก็จะโหดมากนะเช่นโดนซอมบี้โจมตีแรงขึ้นนะเอาตัวปกป้อง damage จากลูกก็จะได้รับ damage หนักขึ้นนะต้องระวังให้ดีนะผมเลือกให้ถูกก่อนจะเริ่มวันนั้นๆนะ ทุกอย่างภายในเกมครับจะสามารถอัปเกรดได้ทั้งหมดครับดังนั้นเราต้องพยายามเลือกบริหารทรัพยากรให้ดีว่าต้องการอะไรก่อน แล้วค่อยอัปเกรดโต๊ะทำของตัวนั้นเพื่อให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนั่นเอง ยิ่งเล่นไปไกลขึ้นนะครับผู้เป็นแม่นะครับและลูกชายก็จะยิ่งเจอพื้นที่ใหม่ๆ หรือว่าสิ่งใหม่ๆนะครับอีกมากมายที่ผู้เล่นจะสามารถเข้าไปสำรวจนะหาทรัพยากร รวมถึงเนื้อเรื่องหลักเลยคือการหาเบาะแสของเจคอบนะผู้เป็นพ่อว่าตอนนี้เขาหายตัวไปอยู่ที่ไหนกันแน่ และชะตากรรมของสองแม่ลูกในโลกอันโหดร้ายนี้จะจบลงอย่างไรนะผมก็อยากให้ผู้เล่นได้ลองเล่นกันดูด้วยตัวเองนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับตลอดเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงในการเล่นเกม Undying นี้นะครับก็คือเรื่องของ Presentation นะหรือว่าบรรยากาศนะครับคือเกมนี้เนี่ยจะมีการนำเสนอที่ค่อนข้างที่จะกดดัน แล้วก็บีบคั้นหัวใจผู้เล่นมากๆนะคือปกติเนี่ยเกมแนว Survival เกมอื่นใช่ไหมเราจะได้เล่นเป็นแบบฮีโร่เป็นทหารนะสู้กับซอมบี้สบายๆแต่ว่าเกมนี้เราเล่นเป็นแม่ลูกที่ความสามารถไม่ค่อยจะมีนะครับอาวุธอย่างมากก็ไม้เบสบอลท่อเหล็กอะไรพวกนี้มันทำให้เรากดดันว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราพลาดทำตัวละครตายจะเป็นยังไง ซึ่งจริงผมก็พลาดทำตายมาแล้วนะครับ แต่ว่า ต้องบอกว่าฉากการตายมันไม่ได้มี Impact อะไรขนาดนั้น แล้วก็ทุกครั้งที่ตายก็จะย้อนกลับไปที่checkpoint ใหม่แหม่เสียดายครับ คือแต่ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นเกมเนาะ เพราะถ้าเกิดทำมาตึงแบบตายแล้วตายเลยอย่างเงี้ยมันจะแบบหดหู่เกินไปนะ ก็เข้าใจได้ในส่วนนี้นะครับผม แล้วก็ต้องย้ำกันอีกรอบนะก่อนปิดท้ายวิดีโอตัวนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมยังอยู่ในสถานะ Early Access อยู่นะครับ เราอาจจะเจอบั๊กหรือว่าเจอทางตันที่ยังไปต่อไม่ได้ต้องรออัปเดตกันก่อนนะสำหรับผมแล้วเนี่ยแค่การเสพบรรยากาศและการนำเสนอ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ แต่ว่าใครที่ไม่รีบก็รอก่อนก็ได้มาลุ้นกันว่าตอนจบของเกมนี้จะปวดตับหรือเปล่านะ สำหรับวันนี้นะครับวิดีโอแนะนำเกม Undying ของผมก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หากใครที่ดูแล้วชื่นชอบผลงานของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดวิดีโอแนะนำเกมใหม่เกมดีจากผม The Yoice Official นะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นเกมนี้ก่อนดูซิว่าจะปวดตับหรือเปล่านะแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาพูดหรือรีวิวให้ฟังแบบตัวเต็มๆกันทีในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม